สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง PWINNER นะครับวันนี้ก็มาพบกันที่แพ็ควันจันทร์นะทุกคนเป็นแพ็คใหม่สำหรับ เอ่อกองหลังนะที่ทุกคนรอคอยนะนั่นก็คือเปาโล Maldini Thuram แล้วก็ซาบี้อลองโซ่ทุกคนก็ วันนี้เสียงไม่ค่อยมีนะก็เพิ่งตื่นแล้วก็มาอัดคลิปให้ทุกคนดูเลยนะก็ วันนี้มาดูกันว่าแพ็คนี้จะเป็นยังไงวันจันทร์มีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะ ก็ สักครู่นะแต่อยู่โทษแป๊บนึง มาทุกคนวันนี้ก็ สำหรับแพ็ควันนี้นะก็เป็นแพ็คที่ถือว่าทุกคนแบบว่ารอกันมานานมากนะสำหรับกองหลังชุดนี้นะ ก็เราจะมาดูกันว่าในแพ็คจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีแพ็คใหม่เข้ามาอีกแพ็คหนึ่งจะเป็นจะมันจะเป็นยังไงนะ เปิดเข้ามานี่เลย ก็จะมี European Cup Guardian นะ ก็จะเป็น Thuram นะโอเค Thuram Defensive Fullback เปาโล Maldini Defensive Fullback เป็น Defensive Fullback ทั้งคู่นะทุกคนแต่ว่าไส้ในถ้าอัพเป็นเล่นเซนเตอร์ก็จะโหดมากๆเลย ส่วนนี้ก็เป็นซาบี้อลองโซก็ อยู่ในค่ามาตรฐานกลางๆนะส่วนไฮไลท์ก็ ไม่ค่อยมีไฮไลท์เด่นๆเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ นี่แพ็คมาใหม่ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นเหรียญห้าดาวมาให้แลกนะแต่ไม่ใช่นะทุกคนก็แบบมันก็จะมาเป็น ให้เปิด ร้อยทองแบบปกติแทนนะ อย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะก็แพ็คปกติเหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ วันนี้ผมก็จะไปอยู่กับรหัส รหัสรองนะอะไรเป็นรหัสรอง ก็ ไอรหัสนี้จะขาดกองหลังนะทุกคนก็สังเกตดูจะมีขาดกองหลัง เรามีเปาโลบานินี่อยู่แล้วแต่ว่าเป็นร่างเก่าแล้วก็เซนเตอร์ตัวนี้ ถ้าตูรามอยู่อย่างนี้ได้จะดีหรือว่าบารินี่เปลี่ยนได้ก็จะดีนะทุกคนก็ หลังเราไม่ค่อยดีนะก็หลังมีประมาณนี้เอง ก็เรามีเก้าร้อยทองเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เรามาลุ้นกัน ส่วนค่าพลังเดี๋ยวผมไปดูค่าพลังแนวการอัพใน แอปให้ดูนะทุกคนว่าสองตัวใหม่วันนี้ดีหรือไม่ดีนะ มา เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าเก้าร้อยทองเราจะได้ไหม ก็ขอให้ ได้สักตัวก็ยังดีนะหรือถ้าไม่ได้ก็ แอบเศร้าอยู่ มาเรามาลุ้นกันเลยดีกว่า เราใช้สูตรสูตรจาก ทางช่องเรานะกดสามตัวที่อยากได้ สูตรนี้ได้จากแพ็คเขียวแพ็คม่วงนะทุกคน โอเค เก้าร้อยทองนะทุกคนขอให้ออก ขอให้ออกขอให้ออกเถอะโคนามิ แตกไหม แตกอ๋อไม่แตกไม่ เซ็ง โอ้ย เฮ้ย มีเลเซอร์นะทุกคน แต่ว่า ไม่ใช่นะครับ โอ้ โอเค ไม่เป็นไรทุกคนก็ โคนามิมันให้เรายากอยู่แล้ว ผมพอ พอเข้าใจ ไม่เป็นไรทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดู ในแนวทางการอัพในแอป อี เอฟ Hub ด้วยไปเลยคนเดี๋ยวตัดเข้าไปเลย มาครับทุกคนก็เข้าในแอปแล้วนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงค่าพลังจะเท่าไหร่ อันนี้ผม อัพแบบให้มันดูสุดๆไปเลยนะ ไม่รู้ว่าโค้ชคนไหนได้อะไรบ้างก็โค้ชมาตรฐานเป็น นี่เลยโค้ชแมนยูเลยเหมือนเดิม แล้วก็ ใช้ Aerial ไม่ขึ้น Agility Agility ร้อยห้านะทุกคน Agility ร้อยห้า ถ้าใช้โค้ชอาโมริมนะ แป๊บนึง อาร์วอเกอร์ไม่ขึ้น Shutdown อ่ะ Shutdown ก็ไม่ขึ้น Defense ไม่ขึ้น Dribbling Dribbling ร้อยห้าเหมือนกันนะ แต่อัพถ้าเล่นเซนเตอร์ได้ร้อยหกนะ ก็เดี๋ยวเราใช้ อะไรเดีย Agility ไหม Agility เหรอแป๊บนึง ใช้ Dribbling เหรอ Dribbling Dribbling ก็ได้เราใช้ Dribbling กันเราปรับค่าพลัง อันนี้ปรับแบบมั่วๆนะคนให้ ให้มันเล่นกองเอ้ยให้มันเล่นเซนเตอร์ก็ได้นะ อันนี้อัพสูตรผมนะหรือว่าทุกคนจะมีสูตรของทุกคนก็ได้เหมือนกัน ปึ๊บ เย้อัพมีได้ร้อย ได้ร้อยเจ็ดนะไส้ในอัพให้มัน speed แตะเก้าสิบได้ร้อยเจ็ด ใส่บอลเซนเตอร์ไม่ต้องดีมากก็ได้ โหม่งไม่ถึงอ่ะ แต่น่าจะถึงอยู่ถ้าเราอัพดีๆ นี่ร้อยแปด โอเคก็สูตรนี้ได้ทุกคนค่า overall จะร้อยสามแต่ว่าไส้ในจะได้ร้อยแปดนะทุกคนก็อันนี้สำหรับผมส่วน skill มี Acrobatic Cleaning กัปตัน Fighting Interception Man Marking Pinpoint Crossing Sliding Aerial แล้วก็ Blocker นะสำหรับเปาโล มอนินี่นะ เล่นเซนเตอร์ได้ร้อยแปดนะไส้ใน อันนี้คือสูตรของเปาโล มอนินี่ผมนะก็ถ้าจะใช้เอาไปใช้ได้นะ อีกตัวที่น่าสนใจเลยตูรามนะ แล้วก็โมริมเหมือนเดิม Agility ไม่ขึ้น Defending ไม่ขึ้น Dribbling ไม่ขึ้น อืมมีอะไรไหมที่ใส่สำหรับเซนเตอร์แข็งแกร่งไม่ขึ้น เดี๋ยวเราใส่ Dribbling กันทุกคนแล้วก็ได้เปลี่ยนโค้ดดูใครเพิ่มไหม ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่มนะ เหมือนจะตันร้อยสี่หรอ ตูราม อันนี้ก็ไม่รู้นะ ลองเปลี่ยน Agility ไม่ขึ้น Aerial ไม่ขึ้น Defending ไม่ขึ้น ก็เหมือนตูรามจะเพิ่มได้ประมาณนี้นะคนก็ ใช้โมลีเหมือนเดิม ใส่เหมือนนี้เลย Healing มาเดี๋ยวเรามาปรับค่าพลังดูว่าจะได้อะไรเพิ่มขึ้นไหม speed ผมจะแตะโอ้ speed ผมจะแตะแค่ อ้าว แอปเด้งกับหนึ่ง หลุดไหมไม่หลุดนะโอเค speed เหรอ speed ต้นทีแตะประมาณนี้ก็โอเคโอ้ speed ร้อยเลยเหรอ แตะเก้าสิบพอไหมเนี่ย โอเคผมเอาแตะเก้าสิบนะผมจะไปอัพเล่นให้มันเน้นหลังแน่นนะ ได้ร้อยเจ็ดเหมือนกัน ไม่เหมือนกันนี่หว่าแป๊บนึงนะทุกคน ความพิ้วเหรอพิ้วไม่ต้องพิ้วก็ได้มั้ง อ่า dribbling ให้สักแปดสิบอ่ะ แล้วก็ปรับอะไรเพิ่มดี ลองลดนี้ดู อืม หมกสักแปดห้าก็ได้ speed เก้าสิบเก้าสิบ ตูรามได้ร้อยเจ็ดนะสำหรับสูตรผมนะ ไม่รู้ว่ามันอัพได้มากกว่านี้ไหมนะทุกคนก็ ผมเป็นผมก็จะเล่นประมาณนี้เป็นเซนเตอร์ที่วิ่งเร็วนะแล้วก็หลังแน่นนะ overall ร้อยสองแต่ว่า bug ร้อยเจ็ดนะ bug ร้อยเจ็ดเนี่ย ส่วน skill จะมี Acrobatic Clean แล้วก็ Fighting Spirit Heading Interception Man Marking Pin Pinpoint Crossing Weighted Pass แล้ว Sliding แล้วก็ Blocker แล้วคนก็ สำหรับตูรามก็ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเป็นตัว bug อีกตัวนะก็เอาไปเล่นได้นะสูงร้อยแปดสิบสองว่ะ แล้วก็รอลองเอาไปเล่นทุกคนว่ามันต่างจากตัวเก่ามากแค่ไหนนะ เราจะลองไหม เดี๋ยวเราลองเทียบหน่อยไหม เทียบหน่อยก็ได้นะ ก็ auto auto แล้วก็เทียบเลยนะ ร่างเก่าร่างเก่าร่างเก่าคือร่างนี้ใช่ไหมที่เขาไปเล่นกัน เทียบแบบ auto นะทุกคนผมไม่ได้ใส่ปรุงเอ้ยไม่ได้ ปรับอะไรนะ โอ้ ผิวขึ้นนะนี่ แต่เกมรับน้อยลง แต่ว่าแลกกับ อือหือ ร่างใหม่ดีกว่า ดีกว่าเยอะเลยทุกคน แล้วก็มีฟอร์เทสด้วยนะร่างใหม่โห เฮ้ถ้าเราปรับค่าพลังจริงๆก็มันก็สู้ได้นะ ขอปรับสูตรผมแป๊บ ปีปีแต่เก้าสิบพอ ไม่ต้องเอาเวอร์วัง ปีต้น แปดสิบพอ เนี่ย โอ้โห ผมว่าแค่นี้ก็โอเคกว่านะ เนี่ย ก็ค่าพลังกะกะไอเกมรับมันสูสีนะ ดูดิ ห่างกันแค่สองแค่สามอ่ะ แล้วก็ speed อะไรเร็วกว่าเยอะเลย โอ้โห ผม เปาโล Maldini ร่างใหม่ดีกว่าเยอะเลยทุกคนก็ มานี้ ส่วนตูราม ตูรามเทียบกับร่างไอ้นี่กัน เทียบแบบ ตูรามร่างนี้ใช่ไหมที่มันเป็นร่างที่เขาหาที่เขาบอกว่าบั๊กนะ ดูกัน เปิดเปิด ร่างใหม่ร่างด้านซ้ายนะ ด้านซ้ายรู้สึกจะพิ้วน้อยกว่า แต่ว่าแลกมากับโอ้โห ร่างใหม่ดีกว่าเยอะเลยทุกคน แล้วก็มีฟอร์เทสด้วยไง โอเคสรุปว่า ร่างใหม่ดีกว่านะสำหรับตูรามกับมาริดี้นะตัวที่ทุกคนเล็งไว้ในแพ็คนี้ ส่วนซาบี้อลองโซไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ โอเคเซนเตอร์ใส่อะไรโอเคลิง มีอะไรจะพาไปร้อยสี่ยังไหมเนี่ย ขออนุญาตกดแป๊บนึงนะทุกคน ไม่รู้มีร้อยทำอะไรให้เป็นร้อยสี่ไหมนะ passing นะไม่มีไม่เพิ่ม ก็ถ้ามีอะไรเพิ่มอลองโซ่ให้เป็นร้อยสี่ว่ามีเทคนิคอะไรที่จะอัพสามตัวนี้ให้ดีกว่าก็บอกให้ทุกคนก็ สำหรับผมก็ประมาณนี้นะก็อลองโซ่ไม่เท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ทุกคนก็ สำหรับสองตัว ที่ดีสุดในแพ็คผมว่าดีเลย ถ้าใครยังไม่มีกองหลังดีๆก็ เอาเวล่าได้นะ ก็ประมาณนี้ทุกคนก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมช่องผมด้วยนะก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ